เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากคู่แรกกับพลิกกันฝุ่นตลบแล้วนะครับมาถึงมวยคู่ที่2นี่ก็คือข้อมูลของคู่ป้องกันแชมป์ในรุ่นฟลายเวท
ตอนนี้ ก็เป็นการป้องกันแชมป์กันนะครับทางด้านมุมแดงนั้นเป็นเจ้าของแชมป์นะครับ น้ำเงินนั้นคือผู้ท้าชิง ก็ต้องดูกันเลยนะครับฟอร์ม4ครั้งคุณพิเชษฐ์มิสเตอร์ป๋องก็เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ น้ำเงินชนะมา3แพ้มา1
ก็เป็นการแพ้มานะครับในการชกไฟล่าสุดนะครับขวามือครับอองรี ส.เดชะพันธ์นะครับ นี่เป็นอดีตแชมเปี้ยน105ของเวทีมวยลุมพินีราชดำเนินนะครับและนี่ก็เป็นการชิงแชมป์เป็นครั้งที่5ด้วยนะครับ
ว่ากันว่าอองรีนี่ขึ้นชิงแชมป์ไม่เคยพลาดนะครับ
ติดตามนะครับยกแรกเริ่มนะครับตอนนี้
เป็นคู่มวยชิงแชมป์1ใน4นะครับของศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลในค่ำคืนวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่ที่2เดี๋ยวเราจะมีการชิงแชมป์อีก1คู่ด้วยกันนะครับ ในรุ่นแบนตัมเวทครับเก่งกาจกับรณชัยครับต่อเนื่องกันไปเลย วันนี้แฟนๆทางบ้านนั้นโชคดีมากครับได้ชมมวยค่าตัวหลายหมื่นบางรายก็เป็นเงินแสนนะครับ
อย่างคู่เอกของรายการวันนี้นี่ฉลามพลันชัยนี่ค่าตัวแกเคยทะลุ 180,000 บาทมาแล้วนะครับ ลูกศิษย์ของโกได้หายไป7 เดือนแล้วครับฉลามพลันชัยวันนี้จะกลับมาเจอกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับดาวร้ายจาก ภาคตะวันออกแต่วันนี้เจ้าตัวบอกว่าขอเป็นพระเอกเลยครับ
ตระกูลตะวันฉายนี่ มีอีกคนก็อะไรพระจันฉายนะครับ
พระจันทร์ฉาย พระจันทร์ฉาย
ก็ฝีไม้ลายมือทั้งคู่นี่ก็แหมสุดๆทั้งคู่แล้วครับ แหมว่า
แต่อยู่ค่ายเดียวกัน
ครับ
ใช่
<laughs> พระจันทร์ฉายแล้วก็มาตะวันฉาย
ก็ตะวันฉายนี่ก็ได้ไอดอลจากพระจันทร์ฉายนี่แหละครับแล้วก็สไตล์การชกใกล้เคียงกันด้วยนะครับจากจตุคามเพชรรุ่งเรืองเดิมนะครับก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็น
ครับ
ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้นะครับเป็นกรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรนะครับให้คะแนน3ท่านมีเลิศสินธรรมนิยม แล้วก็
ขวัญรัตนรังสี
ครับแล้วก็อนันต์เปี่ยมสุคนนะครับ 3ท่านครับ
ครับ กรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ภารดิตพรนั้น เป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับสักขีพยานก็พันเอกวสันต์พึ่งสำเภาครับเลขาสนามมวยลุมพินีครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่านี่คือความโชคดีของพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศนะครับนี่คือความหลากหลายของมวยไทยเมกะไฟท์นะครับ นำคู่มวยค่าตัวเงินหลายหมื่น นักมวยค่าตัวเงินแสนนะครับแล้วก็หลากหลายโปรโมเตอร์นะครับสลับสับเปลี่ยนกันสร้างผลงานนะครับ เราก็จัดนัดนี้ก็ล่วงเข้าสู่เดือนที่2แล้วนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบก็กรุณาบอกต่อๆกันไปครับ นี่คือสุดยอดการถ่ายทอดสดมวยไทยเมกะไฟท์ครับมันกว่าสะใจกว่าเร้าใจกว่านะครับ
แต่ข้อสำคัญที่สุดนะครับก็มีคู่มวยสดๆนี่แหละครับที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยแหละครับ ก็ดูเกมดูวิธีการชกไปด้วยนะครับว่ามวยระดับอย่างนี้เขาชกกัน ใช้มันสมองนะครับมวยลักษณะมวยแบบนี้ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มวยระดับนี้เนี่ยใช้มันสมองใช้ฝีมือใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ไม่ใช่ว่าแหมเดินเข้าใส่ลงทุนอย่างเดียวแหมแข้งขวาเข้าไปบริเวณต้นขา ของทางด้านอองลีนะครับเตะเข้าไปนี่เสียงดังเพี้ยทีเดียว
ก็เป็นการผสมผสานนะครับให้กลมกลืนกันนะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ๆนะครับ มวยสมัยก่อนอาจจะใช้แรงเยอะนะครับ ขึ้นไปก็ปักหลักซัดกันเลยครับก็จะได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่ง แบบสะใจคอซาดิสครับ แต่ว่ามวยช่วงหลังๆนี่ก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับมาเล่นฝีมือกันมากขึ้นนะครับใช้เหลี่ยมมากขึ้นพักครู่เดียวครับ
ขอบคุณที่แปลให้เราฟังนะครับไม่งั้นละยุ่งเลยนะครับและก็ขอบคุณด้วยนะครับกับทางด้านของบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงแผ่นหลังคาโพลีมั่นใจใช้ลูมิน่าโทรศัพท์ 028135103-4 โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ซานชีเย่โสมซานชีเพื่อชีวิตขับแกร็บคาร์ทุกวันรวยทุกวันสนใจสมัครแกร็บคาร์ได้ที่หน้าสนามมวยเวทีลุมพินีครับทุกวันเสาร์ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป หรือโทร 020212500 add ID ไลน์ไปที่ @ACTH
ยกสองนี่เปิดฉากขึ้นมานี่อองลีนี่เดินเข้าหาเลยนะครับ แหมพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะครับมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนำไว้ตลอดเวลาเขี้ยวเองก็รอจังหวะนะครับ พยายามจะถีบขวาสกัดนี่แม่จังหวะยังไม่ได้นะครับถีบซ้ายทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ไปก่อนอองลีขยับเข้าหาตลอดนะครับตอนนี้ จ้องเขม็งทีเดียวนะครับ เตะซ้ายพับใน เอาคืนครับแข้งขวาเขี้ยวหวดสูงทีเดียว
ถือว่ารู้เชิงกันเป็นอย่างดีนะครับ เจอกันมาแล้วถึง4ครั้งปี58 1ครั้งครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอองรีก็เป็นฝ่ายชนะนะครับปีที่แล้วนะชกกันมาถึง3ครั้งครับปิดท้ายด้วยชัยชนะของฝ่ายแดงครับเขี้ยว และทำให้วันนี้แฟนๆนั้นก็ถือว่าให้ความเชื่อถือแล้วครับเชื่อมั่นมากกว่านะครับถ้าพูดถึงตามเชิงแล้วครับคุณป๋องครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์กันนะครับ ไอ้ที่แล้วไปแล้วก็แล้วกันไปครับ ครั้งใหม่ครับ ทางด้านของเขี้ยวก็อยากทำให้ดีกว่าเดิมนะครับอองรีก็เช่นเดียวกันครับแชมป์ใครไม่อยากได้นะครับแล้วก็เป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานด้วย
ก็ถือว่าการชกครั้งนี้นี่ก็มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันแล้วครับ เจ้าของจะห่วงหรือเปล่าผู้ท้าชิงจะชิงได้หรือเปล่าอองลีเตะขวาสูง ยังไม่เข้าเป้านะครับเขี้ยวก็ยังทักทายด้วยแข้งขวาดักไว้อองลีตัดพับนอกไปทีนึง แต่ซ้ายสูงนะครับไม่ถึงอองลีขยับเข้ามาเตะพับในสวยเขี้ยวก็เตะขวาสูงมีหมัดฮุกซ้ายนะครับแม่โดนเขี่ยล่างไว้แม่ทำลายจังหวะนะครับเตะขวามาทีหนึ่งเขี้ยว ถึงไม่เข้าจุดสำคัญแต่เข้าต้นแขนนี่ก็หลายๆครั้งก็ เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
อาวุธหลากหลายนะครับ เขี้ยวถึงแม้ว่าชกในเกมรับดูแล้วรัดกุมนะครับ เป็นนักมวยที่พัฒนาเร็วมากครับในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี่ถือว่าเก่งเร็วมากครับเขี้ยว
ไม่ได้มีแค่เข่าอย่างเดียวนะครับสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็คือในเรื่องของจังหวะฝีมือครับการเข้าออกที่รวดเร็วแล้วก็มีวินาทีทองครับโอ้แต่ก่อนนี้ตะบี้ตะบันตีเข่าอย่างเดียวครับ นี่ครับแม่แข้งซ้ายนี่หลุดไปนิดเดียวครับอองรีนี่ดึงหลบครับ
ก็ถือว่าเขี้ยวยังคุมเกมได้ดีนะครับอองลีเตะขวาสูง ขวาสูงมาอีกทีนึงหมดยกที่สอง
นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับในสนามมวยลุมพินีรามอินทรานะครับ วันนี้ฝนฟ้าข้างนอกอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ฝนก็ยังเทกระหน่ำอยู่นะครับแต่ว่าแฟนๆนั้นก็ ในสนามถือว่าวันนี้น่าพอใจมากครับคุณป๋องครับ
ครับ
ก็เต็มสนามเหมือนกันครับ
ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับจะแน่นกว่านี้แน่นอนครับนี่คือสุดยอดครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลมวยไทยเมกะไฟท์นะครับถ่ายทอดสดทุกวันศุกร์นะครับทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาว 26 สถานีโทรทัศน์ที่ส่งเสริมมวยไทยดีเด่นแห่งชาติว่าอย่างนั้นเถอะเอาละครับแลกกันแล้วครับยก3นี่เกมเปิด
แข้งขวาของเขี้ยวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแม่เตะเปิดหมวกเลยนะครับ ขวาสูงเข้ามาอีกอองลีก็ยังรอจังหวะนะครับมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับเอาคล้ายๆกันคือแข้งแหละครับเอาถีบซ้ายยันเข้าไปเลยนะครับทางด้านเขี้ยว แข้งซ้ายมาอองลียังติดแขนอยู่ เขี้ยว ใกล้เข้ามาฮุกซ้ายแม่โดนนะครับดอกนี้นี่ แม่ยกขึ้นมากาดขึ้นมาบังแล้วเนี่ยฮุกโดนนะครับ เตะซ้ายไม่ทีหนึ่งอองลี เขี้ยวก็เข้าไปใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ ระยะนี่แหม ระยะแข้งระยะหมัดแล้วนะครับ
เรียกว่าการยืนมวยนะตอนนี้ก็คล้ายๆ เคลื่อนตัวเข้าหากันเรื่อยๆนะครับ ใกล้ชิดกันมากขึ้น ออกอะไรก็โดนแล้วครับตอนนี้แข้งขวามาอองรี ยกซ้ายบังไว้เขี้ยวขยับเดินครับ ซ้ายหน้าแน่ลูกนี้ครับอองรีจิ้มด้วยหมัดขวาครับสวยครับ เขี้ยวลุกไล่ยิงหมัดอัพแข้งโดนเกี่ยวขาคืนไม่ได้ครับเอาละครับตอนนี้เกมถือว่าเปิดแบบ 100% แล้วครับ
โอ้ยแข้งขวาครับอองรีครับเต็มชายโครงครับเขี้ยวขยับเข้าหาครับ ชุมพรเจอกับจังหวัดตรังนะครับ ชุมพรก็ประตูสู่ภาคใต้ครับขยับแข้งขวาคืนด้วยขวาครับอองรีไม่ใช่งานง่ายของเขี้ยวแน่นอนแล้วครับวันนี้
ก็ตอนนี้ก็สาดกันยาวๆแล้วครับ ก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นตามลำดับแล้วครับ ถีบขวาสกัดไว้อองลีเขี้ยวขยับเข้ามาเตะขวาติดการ์ด เข้ามาพยายามจะใช้มานะครับอองลีแต่เขี้ยวถีบสกัดไว้อองลีเตะขวาสูง ติดแขนนะครับเตะขวาลำตัวชัดเจนเขี้ยวคืนด้วยเข่าลอย สวยด้วยกันทั้งคู่นะครับเข่ามาทีหนึ่งเขี้ยวถีบสกัดไว้อีก
แม่ลูกขวางหน้าแล้วแทงก่อนจากเมื่อสักครู่นะครับ ถือว่าเข้าตาครับแต่ว่าอองรีเอาคืนขวาหน้าไป สายยกบังชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบแข้งขวาคืนไม่โดนดึงตัวหลบสวยครับ
ดึงหลบนิดเดียวนะครับจะว่าไปแล้วนี่อาชีพหลักของทั้งคู่ก็คือเข่าครับ วันนี้นี่ยังครับในนี่ยังไม่เปิดเกมสู้กัน 100% นะครับ สู้กันที่อาวุธยาวๆแบบนี้ครับสาดแข้งยาวๆกันก่อน
แข้งขวาของอองลีก็ถือว่าแม่นนะครับเอาโดดเข้ามาเขี้ยววงไหนแล้วครับตอนนี้ได้ไหมได้ไหมยังไม่ชัดเจนนะครับยังขวางแขนค้ำแขนกันเข้าขวาสวยนะครับเขี้ยวอองลีแม่ยังขวางกันอยู่นะครับทำอะไรไม่ได้ กรรมการต้องแยกออกมาไม่กลางเวที
จังหวะการเดินเกมเบียดของเขี้ยวครับจังหวะหมดยกครับแม่อย่างนี้ลุ้นเชียร์กันสนุกต่อครับ ครับอองรีดูภาพช้าจังหวะเกี่ยวแล้วคืนขวาครับโอ้ยถากศีรษะไปนิดเดียวครับ และนี่เป็นจังหวะที่อองรีเอาคืนครับยิงหมัดซ้ายขวาแล้วเกี่ยวคืนได้
แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยครับเป็นมวยที่มีทักษะในการออกหมัดดีครับนอกจากเข่าแล้วครับ ยกที่4นะครับดูครับยกนี้3นาทีทองครับ
ยกนี้นี่แหม ดวลเข่ากันแน่ๆครับทั้งยกแน่ๆนะครับตอนนี้ ใครมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่เอามาใช้ได้เลยนะครับยกนี้ วงในเข่าซ้ายอองลี เขี้ยวค้ำไว้ค้ำไว้เตะซ้ายไม่ได้ครับไม่ชัดเจน วงในหมุนอยู่เข่าขวาอองลีตีสวย เข้ามาเขี้ยวเตะขวาเข่าซ้ายยัดเข้ามา อองลีว่าไงหมุนมาเข่าซ้ายเขี้ยวมีศอกซ้ายเข่าขวาแทงเข้าไป
แม่เป็นช่วงที่แลกกันสนุกแล้วนะครับตอนนี้ ใครดีใครอยู่ครับจังหวะคีบวงใน โดยธรรมชาติแล้วเป็นมวยในทั้งคู่ครับวันนี้จากนอกมาดูในครับใครจะมีความสีกว่าครับยัดไส้ แม่ก้นคอแล้วมาแทงด้วยซ้ายเมื่อสักครู่นี้ครับ เสียงเชียร์สนั่นหวั่นไหวครับแทงด้วยขวาหนึ่งที
โอ้ไปยืนรับอาวุธเยอะนะครับทางด้านของเขี้ยวครับ แกห่วงจะจับขามากไปหน่อยครับโอ้ตีซ้ายแล้วไปเกี่ยวเชือกเล็กๆนะครับตีเข่าซ้ายครับเขี้ยวอองรีไม่ยอมให้เขี้ยวขึ้นคอครับไล่แขนแล้วเสียบเข่าขวาครับอองรีครับ เขี้ยวเอายังไงเอาเสียบขวายัดมาอองรีลากมาเอาหมัดขวาครับ
ขยับอยู่นะครับเขี้ยวแทงขวาอองลีก็ ง้างตัวออกมาเข่าซ้ายสวย เขี้ยวพยายามจะตัดล่างไม่ลงนะครับหมัดขวาแทงขวาไปทีหนึ่ง อองลีอยู่ข้างในนะครับอองลีเข้าขวายัดเข้ามาเขี้ยวเข้าขวาเข้าขวา ไม่อองลีก็มี หมัด1-2เข้ามาทีนึงอองลี เข้าซ้ายอองลีสวย
แม่ลูกสกรูถอยหลังแล้วดันแทงครับ เอาละครับ อองรีมีแทงเข่าซ้ายทีเขี้ยวกดคอลงมาพยายามจะขวางหน้าขวางหน้าขวางแล้วตีไม่ได้นะครับปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละขวางได้แต่ว่าตีไม่ได้
ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับ แต่ว่าเขี้ยวลุยต่อครับเอาเสียบขวามาอองรีหมัดขวาครับแม่วันนี้เอาหมัดมาใช้เยอะ อ้าวล็อกรัดติดไม่ติดอ้าวโอ้ยจังหวะสุดท้ายครับอองรีทำได้ดีกว่าครับเชียร์นิดเดียวครับ
เกี่ยวเสียหลักหงายท้องเลยนะครับเข้ามาวงในแลกเข่ากันต่อ เขี้ยวหมุนมาเข่าซ้ายหมุนมาอองลีก็เข่าซ้ายคืน เขี้ยวซอยเข่าเข้ามาอองลีเข่าซ้ายเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งสองเข่า
แม่บิดเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วแทงด้วยซ้ายครับอองรีเอาละครับ ถือว่ายกนี้ยกระดับเกมขึ้นมาดีอย่างเหลือเชื่อครับอองรีล็อกใน พาเข้าเชือกเขี้ยวเด้งแหมเขี้ยวแต่งตัวช้าครับอองรีเสียบไปก่อนครับ 4-5 ดอกอ้าวเขี้ยวเอาคืน ตีเข่าซ้ายอยู่ที่มุมกลาง
สงครามเข่าแล้วครับนี่ครับกองเชียร์ส.เดชะพันธ์ครับแม่ใส่เสื้อเชียร์มาโอ้ยแข้งขวาครับเอ้าแม่จังหวะไม่ล้มหมดยกครับหมดยกสี่ครับพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวมา
บ้านใหญ่นะครับ เข้าไปติวเข้มให้กับอองรีครับ ดูจังหวะที่เคี่ยว พยายามแม่ดูครับนูรีเกี่ยวล่างนิดเดียวครับเหลี่ยมเชิงแล้วทีมงานนี่ครับ เข็มขัดแชมป์มาแล้ว2เส้นครับ105ลุมพินีราชดำเนิน แม่ประวัตินั้นโก้รู้ครับถ้าหากว่าเพิ่มแชมป์เป็น3เส้น
แม่ ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับว่ายก4ที่ผ่านไปนี่ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ยกนี้นี่ใครพลาดใครเผลอใครเพลี่ยงพล้ำนี่แพ้เลยนะครับ เอาละครับอองลีมีเข่าซ้าย หมุนออกมาเขี้ยว แม่ก็ถือว่า ยังไม่ได้นะครับแม่แต่คุณพิเชษครับมวยคู่นี้ต่อยกันสะอาดมากเลยนะครับ นะมวยนี่แม่นี่แหละครับมวยระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับต่อยกันสะอาด ใช้วิทยายุทธมวยไทยล้วนๆแล้วครับ แข้งขวาติดการ์ดนะครับอองลีขยับเข้าหาแข้งซ้ายมา เกี่ยวก็เตะขวาคืน
พยายามจะอยู่ในเกมนะครับคุมเกมให้อยู่ครับอองรีแต่ว่าเคียวนั้นต้องเร่ง แล้วก็มีเสียงตะโกนว่าทีบ เคียวขยับเดินเอาละครับกระโดดเข่าลอยสวยครับลูกนี้แทงแล้วคาไว้ อองรีตั้งแขนไว้ครับไม่ยอมแม่ไม่อยากจะขึ้นบนครับกลัวโดนพลิกเหลี่ยมเหมือนกัน ความเครียดมาถาโถมทีมงานทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ บนเวทีนั้นก็มองพี่เลี้ยงครับเอาไงดีพี่ ลูกพี่เอาไงดี แพ้ชนะบางทีมันอยู่ข้างล่างด้วยครับแข้งขวามาเอาเกี่ยวขึ้นแข้งออกขวาแข้งออกซ้าย แม่เอาคืนครับดีดด้วยซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับชิงไหวชิงพริบ ชิงเหลี่ยมกันชิง ออกอาวุธก่อนแล้วครับ แม่มวยคู่นี้นี่ ดูลุ้นนะครับดูไปนี่ลุ้นไปเลยนะครับว่าจะออกทางไหน การออกอาวุธทั้งคู่นี่ถือว่าก็ใกล้เคียงกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องวัดใจกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่นี่ขนาดต่อยกันมา4 ครั้งแล้วนะพี่เชษฐ์
แม่เรียกว่าครั้งที่แล้วนี่เขี้ยวชนะไม่เอกฉันท์นะครับ และชกกันทุกครั้งก็สนุกดูเดือดทุกครั้งด้วยกรรมการให้คะแนน3ท่านครับขวัญรัตนรังสีอนันต์เปี่ยมสุคนเลิศสินธรรมนิยมก็โดนแข้งขวามาครับ เอาละครับแม่พอได้แล้วก็ออกลีลาว่าเหนือครับอองรีก็ทำท่าขยับแต่ไม่กล้าเดินครับแข้งขวามาได้หนึ่งทีได้คืนทันควัน
<laughs> โอ้นี่ เตะปั๊บเข้าไปนี่ต้องวัดใจกรรมการกันเลยแล้วครับ
ตอนนี้ผมหันไป ดูเวลานะครับเหลืออีก30วินาทีครับ
แม
แล้วก็ภาพแบบนี้บางทีมันก็
่
บางคนบอกทำไมไม่เข้าทำไมไม่ออกอาวุธ บางคนก็บอกว่าเข้าแล้วหลวมหลุดแพ้ขึ้นมาโดนด่าอีก แต่ก็ต้องดูกันหลากหลายแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นการวัดใจกรรมการครับพี่พองครับ
<laughs> ใช่ โอ้กรรมการทำงานหนักอีกนะครับ กรรมการบอกแม่โปรโมเตอร์จัดมวยอย่างนี้ ไม่ไหวเนี่ยกรรมการปวดหัวแต่แฟนมวยนี่ชอบเหลือเกินแล้วครับ โอ้ตอนนี้ หมดยกสุดท้ายนะครับ
ครบ5ยกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรนะครับเดินไปรับใบคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่าน เดี๋ยวก็จะส่งมอบให้กับกรรมการสักขีพยานตรวจเช็คนะครับแล้วก็มีการรวมคะแนน จากนั้นจะประกาศให้แฟนๆในสนาม และที่ชมการถ่ายทอดสดได้ทราบกันนะครับว่ามวยคู่ที่2ชัยชนะจะเป็นของใครครับ คนนี้อองรี ส.เดชพันธ์ผู้ท้าชิงหรือว่าจะเป็นฝ่ายแดงครับมุมซ้ายบนนู้นนะครับ ที่ขึ้นไปยืนบนข้างเชือกดูภาพช้าครับเฉียดศีรษะไปนิดนึงซ้ายดีดนะคืนขวาครับโอ้ลูกนี้ช็อตสวยๆครับศึกมวยไทยเมกะไฟยิงด้วยหมัดขวาประมวลภาพช็อตเด็ดๆครับจากนาว26
โอ้ตอนนี้นี่โอ้เตะขวานี่ภาพช้าๆให้ดูเลยนะครับ โอ้แต่บรรยากาศนี่ตึงเครียดเลยนะครับ กรรมการนี่ก็ต้องรวบรวมคะแนนกันอย่างชนิดที่เรียกว่า ละเอียดยิบละครับ เอาดูภาพช้ากันไปก่อนนะครับเพราะบรรยากาศในสนามตอนนี้มันเครียดมากนะครับ ก็เป็นการป้องกันแชมป์หรือว่าชิงแชมป์นี่ต้องมีการ
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามันหยดติ๋งจริงๆนะครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกนะคุณบู
ผมยังดูไม่ออกเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวต้องรอดูคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับจากคณะกรรมการนะครับตอนนี้สักขีพยานกำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับรอสักครู่เดียวครับ
ยังไม่รู้เลยใครชนะ ครับผม
แม่ต้องเช็คกันละเอียดทีเดียวนะครับนี่ครับคือความมันของศึกมวยไทยเมกะไฟท์นะครับทางสนามมวยเวทีลุมพินีแล้วก็นาว26ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกวันอะไรนะฮะ
ทุกวันศุกร์ครับผมทุกวันศุกร์ครับผม
ครับ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับหลากหลายโปรโมเตอร์สลับสับเปลี่ยนนะครับให้แฟนมวยได้รับทราบกันเดี๋ยวฟังประกาศคะแนนครับ เลิศสินธรรมนิยมนะครับให้แดง 48 น้ำเงิน 49 ครับ กรรมการขวัญรัตนรังสีครับให้ฝ่ายแดงครับเขี้ยว 49 น้ำเงิน 48 ครับ ท่านสุดท้ายครับ กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคนครับ ให้ฝ่ายแดง 48 ครับ ให้น้ำเงิน 49 นะครับเป็นด้านของอองรี ส.เดชพันธ์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนด้านของ Kiew Paranchai และก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญทางด้านของท่านพันเอกวสันต์พึ่งสำเขานะครับท่านเลขาธิการสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ขึ้นมาคาดเข็มขัดนะครับให้กับทางด้านของอองรี ส.เดชพันธ์ครับ
Ladies and gentlemen, and your new flyweight Lumpinee champion, Ongree Sor.Dechaphan.
เอาละครับอองรี ส.เดชพันธ์นะครับเป็นแชมป์คนใหม่ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์เรียนเชิญในด้านของท่านพันเอกวสันต์พึ่งสำเภานะครับคาดเข็มขัดให้กับทางด้านของแชมเปี้ยนคนใหม่ครับอองรี ส.เดชพันธ์
Please make some noise for your new champion.
มีทางด้านของพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับแล้วก็มีคุณโชคสตูลนะครับพร้อมทีมงานมาร่วมแสดงความยินดีครับ เดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้านะครับป้องกันแชมป์118 ปอนด์ของลุมพินีสักครู่กลับมาครับ